เดิมทีเจสันเป็นเด็กชายขี้โรคที่เจ็บป่วยภาวะโพรงสมองคั่งน้ำ เขามีร่างกายที่ผอมโซและหัวโตที่ผิดปกติ และด้วยความตระหนักรู้ถึงความป่วยไข้ของลูกชาย พาเมล่าวอร์ฮีดผู้เป็นแม่ จึงเลี้ยงเขามาอย่างใกล้ชิด และแยกเขาออกมาจากเด็กคนอื่นๆในละแวกบ้านแถวนั้น และด้วยความใกล้ชิดนี้ประกอบกับความอ่อนแอทางด้านร่างกาย และไม่มีใครอื่นเลยในชีวิตของเขา เจสันจึงเชื่อฟังแม่แบบไม่มีเงื่อนไข กระทั่งเมื่อพาเมล่าต้องทำหน้าที่เป็นแม่ครัวในแคมป์พักฤดูร้อน ของเด็กวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งที่ได้แวะพักเที่ยวริมทะเลสาบ เธอจึงไม่อาจดูแลใกล้ชิดลูกชายได้ตลอดเวลา มันจึงเปิดช่องให้เด็กคนอื่นๆ รุมกลั่นแกล้งเจสันที่ผิดปกติอย่างเห็นได้ชัด โดยรูปลักษณ์และลักษณะการเคลื่อนไหวที่เชื่องช้ากว่าเด็กในรุ่นเดียวกัน จังหวะที่ครูที่ปรึกษาได้ละสายตาไปแอบมีเซ็กกันในป่า เมื่อเด็กเกเรเหล่านั้นจึงรวมหัวกันจับตัวเจสันโยนลงไปในทะเลสาบ และไม่มีใครพบเห็นเขาอีกเลย นำมาสู่การออกตามหาลูกชายอย่างบ้าคลั่งของพาเมล่าผู้เป็นแม่ แม้ว่าเธอจะตามหาลูกชายสักเท่าไหร่ก็หาไม่มีวันพบเขา พาเมล่าจึงเสียสติ และได้แต่กล่าวโทษผู้คนที่มาพักค้างแรมในแคมป์คริสตัลเลค เหตุการณ์นองเลือดมันก็ได้เริ่มต้นขึ้น เมื่อพาเมล่าผู้เป็นแม่ได้ต่อสู้กับหญิงสาวคนหนึ่งที่มีชื่อว่าอลิส แล้วเธอก็ได้พลาดท่า เหตุการณ์วันนั้นมีคนเล่าว่าเจสันได้เห็นแม่ของเขาถูกฆ่าตายไปต่อหน้าต่อตา แล้วนั่นมันก็เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเพียงเท่านั้น เจสันในวัยเด็กเกลียดมนุษย์ทุกคนที่เข้ามาพักค้างแรมในที่แห่งนี้ โดยที่เขาไม่สนหน้าอินหน้าพรหมทั้งหลาย ที่เข้ามาก้ำกายในอาณาเขตของเขา จากวันที่แม่ของเขาได้เสียชีวิต เรื่องราวมันก็ได้ผ่านมา 5 ปีเต็ม เจสันอยู่อย่างโดดเดี่ยวในป่ามานับตั้งแต่นั้น เขาเติบใหญ่มีร่างกายที่แข็งแรง หากแต่ยังมีอาการผิดปกติที่ยังเห็นได้ชัด และเฝ้ามองหาพาเมล่าผู้เป็นแม่อยู่เสมอ น่าเศร้า สิ่งเดียวที่ยังยึดเหนี่ยวให้เจสันอยู่บนโลกใบนี้ นั่นก็คือเรื่องของแม่เขาเพียงเท่านั้น แคมป์คริสตัลเลคจึงถูกขนานนามว่าเป็นแคมป์ Blood หรือเป็นแคมป์นองเลือดนั่นเอง สวีดัสสวัสดีทุกท่าน นี่คือช่อง bagman หนังที่ผมจะมาเล่าในวันนี้มีชื่อเรื่องว่า Friday the 13th เป็นการเอา part ที่ 1 กับ part ที่ 2 มารวมกัน เพื่อให้ผู้ชมได้เข้าใจได้มากที่สุด ถ้าคุณชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ แต่ถ้าใช่มากๆ ให้กดคอมเมนต์ โอเค เป็นเริ่มกันเลยดีกว่าพวกเรา เรื่องราวได้เริ่มต้นมาที่อริสกำลังฝันร้าย ในขณะที่มีชายปริศนากำลังเดินล่อนอยู่ในหมู่บ้าน เธอฝันว่าเธอต่อสู้กับคุณนายวอร์ฮีดแล้วใช้มีดมาเชเต้ฟันหัวเธอจนขาด จากนั้นเธอก็ได้ขึ้นไปนอนบนเรือจวบจนเช้า เด็กชายเจสันโผล่มาจากน้ำแล้วลากเธอลงไปในทะเลสาบเพื่อแก้แค้นที่เธอฆ่าแม่ของเขา นั่นคือเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อ 5 ปีที่แล้ว เธอลุกฟื้นตื่นขึ้นมาจากฝันร้าย แล้วไปตั้งกาน้ำร้อน จากนั้นโทรศัพท์มันก็ได้ดังขึ้น แม่ของเธอโทรมาหาเธอ เธอบอกกับแม่ว่าไม่ต้องห่วง หนูสบายดี หนูแค่ต้องการอยู่คนเดียว จากนั้นเธอก็ได้วางสายไป เธอเดินไปที่หน้าต่าง แต่แมวมันก็ได้กระโจนเข้ามา ซึ่งมันก็ทำให้เธอตกใจอย่างมาก จากนั้นโทรศัพท์มันก็ได้ดังขึ้นอีกครั้ง เธอเดินไปรับสาย แล้วพูดคำว่าฮัลโหลฮัลโหลอยู่หลายครั้ง แต่ก็ไม่มีใครตอบกลับมา แม้ว่าจะมีคนถือสายรออยู่ก็ตาม เธอจึงคิดสงสัยว่าคงจะเป็นพวกว่างงานละมั้ง แล้วก็ได้วางสายไป จากนั้นอลิสเธอก็เดินไปเปิดตู้เย็น ปรากฏว่ามีหัวของพาเมล่าวอร์ฮีทอยู่ในนั้น เธอเองก็ตกตะลึงอย่างมาก ว่าหัวของคุณนายวอร์ฮีทมันอยู่ในตู้เย็นบ้านกูได้ไงวะเนี่ย จากนั้นชายร่างใหญ่ก็ได้ปรากฏตัวขึ้นที่ด้านหลังของเธอ พร้อมกับเอามีดมาเสียบขมับของเธอ โดยที่ไม่ทันตั้งตัว ขณะนั้นกาน้ำร้อนมันก็ได้เดือดขึ้นพอดี ชายร่างใหญ่ปริศนาคนนั้นก็ได้ยกกาน้ำร้อนออก เพราะเขานิสัยดี กลัวไฟจะไหม้บ้านเอา เดี๋ยวเจ้าของบ้านจะไม่มีบ้านอยู่ แต่ก็ลืมไปว่าเขาเพิ่งจะฆ่าเจ้าของบ้านตุยไปเมื่อกี้นี่เอง อันหลังนี่ไม่เกี่ยว ผมแค่แซวเล่นเฉยๆ เหตุการณ์มันก็ได้ตัดมาที่คู่รักหนุ่มสาว เจฟกับแซนด้าก็กำลังนั่งรถปิกอัพกันอยู่ แต่เนื่องจากปี 1981 ยังไม่มีสมาร์ทโฟน พวกเขาก็ได้จอดรถตรงข้ามตู้โทรศัพท์ แล้วเดินเข้าไปหยอดเหรียญโทรถามทางเพื่อนของเขา เพื่อนของเขาที่ชื่อว่าโทสก็บอกให้มาทางนั้นทางโน้นทางนี้ แต่แก่ลาบก็ได้ขี่จักรยานมาเตือนพวกเขาว่า จะไปที่แคมป์บัตรกันเลย ตายแล้วตายตาย พวกนายได้ชะตาขาดกันหมดแล้ว จากนั้นเขาก็ได้ขี่จักรยานจากไป สร้างความมึนงงให้กับพวกเขา ในขณะที่พวกเขากำลังมึนงงกันอยู่นั้น มันก็ได้มีรถเครนมาลากขโมยรถปิกอัพของพวกเขาไป พวกเขาก็วิ่งไล่ตามไปจนถึงหน้าบ้านหลังหนึ่ง ปรากฏเป็นเพื่อนของพวกเขาที่ชื่อว่าโทสเขาฮั้วกับเจ้าของรถเคนให้มาแกล้งพวกเขา จากนั้นพวกเขาทั้ง3คนก็ได้นั่งรถปิกอัพเพื่อที่จะไปทะเลสาบกัน แต่ระหว่างทางมันก็ได้มีไม้มาล้มขวางทางหน้ารถพวกเขา พวกเขาจึงรีบช่วยกันยกมันออกไป จากนั้นมันก็ได้มีใครบางคนกำลังแอบมองพวกเขาอยู่ในป่า เหตุการณ์ก็ได้ตัดมาที่พอลกำลังอบรมพวกเขาอยู่ พวกเราทุกคนต้องอยู่ที่นี่ถึง2อาทิตย์ แต่สงสัยจะอยู่ไม่ถึง2อาทิตย์ เพื่อเป็นการฝึกอบรมสาธารณภัย การพายเรือยิงปืนยิงธนู ช่วยเหลือคนจมน้ำ หรือพูดง่ายๆก็คือ พวกเขาคือเจ้าหน้าที่ประจำปาร์คต่างๆ แต่ก็เลือกมาฝึกอบรมกันที่นี่ สวยแน่มึง ระหว่างที่พอกำลังปราศัยอยู่นั้น จินนี่ก็ได้ขับรถเข้ามา พอจึงเรียกจินนี่ไปคุยส่วนตัว คุณเป็นผู้ช่วยผมทำไมคุณมาสายล่ะ ทั้งๆที่คนอื่นน่ะมาก่อนคุณกันหมดแล้ว จินนี่ก็ได้ให้เหตุผลว่า ฉันขอโทษนะคะ พอดีว่ารถฉันมันเสียกลางทาง ถ้าคุณให้โอกาสฉันก็จะไม่มาสายอีก พอก็ให้อภัยเธอ ซึ่งรถของเธอมันก็มีปัญหาเรื่องเครื่องยนต์จริงๆ กลางดึกคืนนั้น พอก็ได้เล่าตำนานความสยองที่เกี่ยวข้องกับที่นี่ ว่าเมื่อ 5 ปีก่อน มีเหตุการณ์ฆาตกรรมที่แคมป์บลัดหรือแคมป์คริสตัลเลคซึ่งห่างจากที่นี่ไปไม่กี่ไมล์ ผมก็ไม่อยากให้ทุกคนกลัวหรอกนะครับ แต่ผมก็อยากที่จะเล่าเรื่องจริงที่เกี่ยวกับเจสันให้ทุกคนรู้ ไม่มีใครพบเห็นเขาในทะเลสาบหลังจากที่จมน้ำตาย คนเก่าแก่ในเมืองบอกว่าเขายังอยู่ที่นี่ เป็นคนบ้าที่ยังยังชีพอยู่ในป่าดงดิบ ซึ่งผ่านมาเขาก็คงจะโตเป็นหนุ่มแล้ว แล้วคอยจ้องทำร้าย ขโมยสิ่งของที่เขาต้องการ ยังชีพด้วยสัตว์ป่าและพืชผัก แล้วมีบางคนอ้างว่าเห็นเขาอยู่แถวๆนี้ด้วย มีผู้หญิงรอดในคืนนั้นที่แคมป์บลัดในวันศุกร์ที่ 13 เธอบอกว่าเห็นเขา 2 เดือนต่อมา เธอก็ได้หายสาบสูญไป มีรอยเลือดเต็มไปหมด ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอ จากตำนานได้บอกเล่าว่า เขาเห็นแม่ของเขาได้ถูกตัดหัว เขาก็เลยหาทางที่จะแก้แค้น ถ้าใครได้เข้ามาในป่าของเขาอีก ตอนนี้ทุกคนก็คงจะรู้ว่าพวกเราเป็นกลุ่มแรกที่ได้มาที่นี่ 5 ปีเต็ม ที่เขาแฝงตัวในป่านานถึง 5 ปี เจสันยังอยู่ที่นี่ แล้วกำลังจับตาดูพวกเราอยู่ รอจังหวะที่จะแก้แค้น จากนั้นทุกคนก็เริ่มระแวง เหลียวซ้ายแลขวา กับเรื่องที่พอได้เล่า ระหว่างนั้นมันก็ได้มีคนป่าถือหอกกระโจนเข้ามากลางวง ซึ่งมันก็ทำให้ทุกคนแตกตื่นตกใจอย่างมาก ก่อนพอจะเฉลยว่านั่นคือโทสทุกคนก็เลยคิดว่าตำนานที่พอเล่า มันก็คือเรื่องโจ๊กดีๆนี่เอง เหตุการณ์ก็ได้ตัดมาในบ้าน จินนี่ที่เดินหมากรุกชนะพอลก็ได้ขอตัวไปนอนก่อน ในขณะที่เจฟกับแซนด้ากำลังเต้นรำกัน แซนด้าก็บอกกับเจฟว่า เธอต้องการที่จะไปแคมป์บัตเธออยากเห็นมันกับตา ในขณะนั้นมาร์คก็ขอเทอรี่เต้นรำด้วยกัน แต่เธอก็ไม่เต้นด้วย เพราะเธอขี้เกียจลุก มาร์คจึงรู้สึก fail แล้วไปเต้นรำกับสุนัขที่ชื่อว่าเมอร์ฟี่ ฉากก็ได้ตัดมาที่บ้านพักจินนี่ เธอก็กำลังจะเข้านอน พอก็ได้เข้ามาหาเธอและจูบกันตามสไตล์หนังฝรั่ง แต่แก่ลาบที่กำลังถ้ำมองอยู่นั้น ก็ได้โดนเจสันรัดคอตาย แล้วลาบก็เป็นศพที่สองที่ถูกเขาฆ่า เช้าวันรุ่งขึ้น พวกเขาก็ได้เริ่มวิ่งออกกำลังกายกัน และทำกิจกรรมกันกลางแจ้ง เช่น ว่ายน้ำ ล่องเรือ ก่อกองไฟปิ้งย่าง ลูกสุนัขที่ชื่อว่าเมอร์ฟี่ ก็ได้วิ่งเข้าไปเล่นในป่า แล้วได้พบเจอกับชายปริศนา จินนี่ที่ใช้เลื่อยยนต์ตัดฟืนจนเสร็จก็ได้นำไปเก็บไว้ในตู้ เทอร์รี่ก็ตามหาหมาแต่เรียกเท่าไหร่ก็หาไม่เจอสงสัยตุยไปแล้วมั้งแซนด้าจึงตื้อกับเจฟว่าให้เข้าไปที่แคมป์บัตรกันเถอะในขณะที่เจฟก็ไม่ค่อยเต็มใจไปเท่าไหร่ ตามหลักสูตรหนังสยองขวัญจะต้องมีไอ้โง่ไม่กี่คนนำความเดือดร้อนมาให้คนอื่นเสมอพวกเขาก็ได้ไปที่สุดเขตหวงห้ามแล้วเข้าไปในแคมป์บัตรหรือแคมป์เลือดนั่นเองจากนั้นพวกเขาก็ได้เข้าไปเจอกับซากสุนัขซึ่งมันมีลักษณะคล้ายกับสุนัขของเทอร์รี่ที่ชื่อว่าเมอร์ฟี่นั่นเองระหว่างนั้นตำรวจก็ได้เข้ามาพบพวกเขาแล้วถามพวกเขาว่าพวกคุณเข้ามาทำบ้าอะไรกันที่นี่พอกับจินนี่จึงไปที่สถานีตำรวจเพื่อไปเคลียร์ธุระเรื่องของพวกเขาตำรวจจึงบอกกับพอว่าถ้าผมเห็นเขาเข้ามาอีกผมจะสั่งขังคุกทันทีแล้วผมอาจจะออกหมายจับคุณด้วยที่นั่นมันเงียบสงบมา5 ปีแล้วซึ่งผมต้องการให้มันเป็นแบบนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่นายตำรวจคนนั้นกลับมาตรงจุดเกิดเหตุแล้วได้พบกับชายปริศนาเขาจึงรีบวิ่งตามเข้าไปในป่าแล้วพบกระท่อมที่ไม่ใช่ใบกระท่อมมันถูกสร้างขึ้นด้วยกองไม้และเศษเหล็กอย่างหยาบๆเขาจึงเดินเข้าไปเพื่อไปตามหาตัวชายคนนั้นตำรวจก็ไม่พบเห็นใครเขาก็กำลังจะเดินออกมาจากบ้านจังหวะนั้นชายปริศนาคนนั้นก็คือเจสันได้เดินย่องมาที่ด้านหลังของเขาก่อนที่จะใช้ด้ามแหลมของค้อนทุบไปที่ศีรษะของเขาจนเสียชีวิตกลางดึกคืนนั้นพอถามว่ามีใครจะไปงานปาร์ตี้ไหมคนส่วนใหญ่ 70% ก็ล้วนที่จะไปกันวิกกี้ถามมาร์คว่าอ้าวคุณไม่ไปด้วยเหรอมาร์คก็ได้ตอบไปว่าคงไม่มีคนเมาคนไหนอยากมาช่วยดูแลคนพิการตอนเมาหรอกผมมานั่งรถเข็นนะผมอยู่บ้านน่ะดีแล้วไปก็เป็นภาระคนอื่นเขาวิกกี้ที่แอบชอบมาร์คอยู่แล้วก็ได้คะแนนสงสารจากเขาเธอก็บอกไปว่าถ้าคุณไม่ไปฉันก็ไม่ไปสรุปคนที่ยังอยู่บ้านที่เหลือก็มีมาร์ควิกกี้เทอร์รี่สกอตและเจฟกับแซนด้าเทอร์รี่ก็ไปว่ายน้ำเล่นในทะเลสาบโดยที่ถอดเสื้อเอาไว้บนหาดจากนั้นมันก็ได้มีคนมาย่องแอบเอาเสื้อของเทอร์รี่ไปซ่อนเทอร์รี่ก็ขึ้นมาบนหาดก็หาเสื้อผ้าของตัวเองไม่เจอและคนที่แกล้งเอาเสื้อผ้าของเธอไปก็คือสกอตเขาบอกกับเธอว่าถ้าอยากได้ก็วิ่งตามมาสิเทอร์รี่ก็วิ่งตามเขาไปในสภาพเปลือยเปล่าจนสกอตก็ได้วิ่งไปติดกับห่วงเชือกกับดักแล้วเขาก็ได้ห้อยหัวลงมาแบบนั้นเทอร์รี่ก็ได้อุทานออกมาว่าใครมาเล่นพิเรนอะไรแบบนี้เนี่ยสงสัยจะเป็นโทษแน่ๆสกอตลังนกแท้ก็ได้บอกกับเธอไปว่าช่วยผมลงไปทีเธอก็ได้บอกกับเขาว่าแต่นายจะต้องหยุดแกล้งฉันได้แล้วนะสกอตก็ได้บอกกับเธอว่าสัญญาเลยเทอร์รี่จึงกลับเข้าไปในบ้านพักเพื่อเข้าไปหยิบมีดในขณะที่สกอตที่ห้อยหัวอยู่แบบนั้นก็ได้ถูกเจสันปาดคอตายเทอร์รี่ที่เห็นสกอตได้กลายเป็นศพไปแล้วเธอก็ถึงกับช็อกเจสันที่ดักรออยู่ในป่าก็ได้จัดการฆ่าเธอตุยไปอีกคนภาพก็ได้ตัดเข้ามาในบ้านในขณะที่มาร์กกับเจฟกำลังเล่นงัดข้อกันอยู่ มาร์คที่แรงแขนดีกว่าเจฟก็งัดชนะงัดข้อเขาไปได้แซนด้าจึงบอกกับเจฟว่าให้เก็บแรงมางัดข้อกับฉันดีกว่าพวกเขาสองคนก็ได้ขึ้นไปบนบ้านและก็กุกกิ๊กกันวิกกี้ถามกับมาร์คว่าขาคุณเป็นอะไรมาร์คก็ได้ตอบกลับไปว่าพอดีผมประสบอุบัติเหตุมอไซค์มาขาผมเลยเดินไม่ได้ทั้งสองข้างวิกกี้ก็ถามกลับไปว่าเป็นแค่ขาแต่อย่างอื่นยังใช้การได้ใช่ไหมมาร์คก็บอกว่าได้สิแล้วเขาทั้งคู่ก็ได้จูบกันภาพก็ได้ตัดมาที่งานปาร์ตี้จินนี่ก็ได้พูดกับพอลและโทษว่าถ้าเจสันยังมีตัวตนอยู่จริงๆล่ะพอลก็ได้แย้งกลับมาว่ามันไม่จริงหรอกจินนี่มันก็แค่เรื่องเล่าเท่านั้นจินนี่ก็ได้ตอบกลับไปว่าไม่ใช่ถ้าเด็กบ้านั่นยังวนเวียนอยู่แถวแคมป์เลือดล่ะฉันหมายถึงฉันไม่ได้นึกถึงเรื่องตำนานนะแค่นึกถึงหลักความเป็นจริงถ้าเขาอยู่มาได้จนถึงทุกวันนี้ล่ะเขาคงเป็นพวกปัญญาอ่อนขี้ตกใจพอกับโทษที่ได้ยินดังนั้นก็ได้หัวเราะกันจินนี่ก็ได้พูดขึ้นมาอีกว่าป่านนี้เขาคงจะโตเป็นหนุ่มแล้วเขาไม่เคยไปโรงเรียนเขาไม่เคยมีเพื่อนเพราะงั้นแม่คือทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับเขาเขาอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าความตายคืออะไรก่อนที่พอจะพูดแย้งไปว่าจินนี่มันก็แค่ตำนานนะ แล้วเหตุการณ์ก็ได้ตัดสลับมาที่บ้านวิกกี้ก็ได้เดินไปหยิบน้ำหอมที่รถในขณะที่มาร์คก็ได้ถูกทิ้งให้อยู่ในบ้านคนเดียวเจสันก็ได้โผล่ไปที่ด้านหลังของเขาแล้วใช้มีดปังตอสับไปที่หน้าของเขาจนรถเข็นของเขาสไลด์ร่วงหล่นบันไดไปเจฟกับแซนด้าที่กำลังสุขสมอารมณ์หมายก็ได้ถูกเจสันใช้หอกแทงทะลุร่างทั้งสองจนตุยไปอารมณ์มันก็จะเหมือนลูกชิ้นสองลูกที่โดนเสียบไม้วิกกี้ก็เดินกลับเข้ามาในบ้านและพบว่ามาร์คกับคนอื่นๆได้หายตัวไปไหนกันหมดเธอจึงเดินตามหาพวกเขาทั่วบ้านแล้วก็ได้พบศพเจฟที่อยู่หลังประตูเธอก็ตกใจอย่างมากก่อนที่จะกรีดออกมาเจสันที่แอบซ่อนตัวอยู่ในที่นอนก็ได้ลุกขึ้นมาใช้มีดทำครัวแทงเธอจนไส้ไหล จินนี่กับพอลก็ได้เดินทางกลับมาที่บ้านและได้พบว่ามีรอยเลือดอยู่เต็มไปหมดพอลกับจินนี่ก็ได้คิดว่าพวกนั้นเล่นพิเรนอะไรกันเนี่ยพวกเขาก็ได้เดินตามหาพวกนั้นกันทั่วบ้านในขณะที่เจสันกำลังแอบอยู่ในเงามืดแล้วพยายามที่จะใช้หอกมาแทงพอลจินนี่ที่เห็นเจสันก็ได้กรีดออกมาพอลจึงไหวตัวทันก่อนที่จะต่อสู้กับเจสันในขณะที่จินนี่กำลังยืนให้กำลังใจพอลอยู่ไม่คิดที่จะช่วยคุณเลยจากนั้นพอลก็ได้สลบไปเจสันก็ได้ล็อกเป้าไปเล่นงานเธอเธอก็ได้วิ่งหนีเข้าไปหลบในรถเจสันก็ได้วิ่งขึ้นไปบนหลังคาก่อนที่จะใช้แท่งเหล็กแทงทะลุหลังคาลงมา จินนี่จึงรีบเปิดประตูรถและวิ่งเข้าไปหลบในบ้านพัก และเข้าไปหลบอยู่ใต้เตียง เจสันก็ได้เดินเข้ามาในบ้าน แล้วพยายามหาเธอ เธอคิดว่าเจสันได้เดินออกจากบ้านไปแล้ว จึงรีบคลานออกมาจากใต้เตียง ก่อนที่จะเซอร์ไพรส์เจสันยืนอยู่บนเก้าอี้ แล้วกำลังง้างมือเพื่อใช้แท่งเหล็กมาเสียบเธอที่กำลังคลานออกมาจากใต้เตียง แต่ก็ยังโชคดีในความโชคร้าย ที่ขาเก้าอี้ไม่ได้หักลงมาซะก่อน เจสันจึงพลาดท่า ล้มหัวขมำจินนี่จึงรีบไปหยิบเลื่อยยนต์ที่อยู่ในตู้เพื่อมาฆ่าเขา แต่เครื่องยนต์มันก็ได้ดับลงซะก่อน เธอจึงวางเลื่อยยนต์ลง แล้วคว้าเก้าอี้ฟาดเขาจนร่วงหล่นไปกองกับพื้น ก่อนที่เธอจะวิ่งหนีไป What the heck ทำไมไม่จัดการมันไปเลยฟะ เธอก็ได้วิ่งหนีเข้าไปในป่า และได้พบว่ามีกระท่อมอยู่หลังหนึ่ง เธอจึงรีบวิ่งเข้าไปแอบ ปรากฏว่ามันคือ safe house ของเจสัน ข้างในนั้นมีหัวของแม่ของเขาตั้งตระหง่านอยู่ในบ้าน พร้อมกับมีดเล่มนั้นที่มันเคยถูกใช้ตัดหัวแม่ของเขา โดยที่มีกองศพเพื่อนๆของเธอนอนอยู่ด้านข้าง จินนี่จึงคิดอะไรพิเรนทร์ออกมาบางอย่างออกมาได้ เธอจึงหยิบเสื้อไหมพรมของแม่เจสันมาใส่ แล้วปลอมตัวว่าเป็นแม่ของเขา ระหว่างนั้นเจสันก็ได้เดินเข้ามาในบ้าน พร้อมกับถืออีจิกอยู่ในมือ จินนี่ก็ได้พูดกับเจสันว่า นี่แม่เองลูก love ลูกจะต้องเชื่อฟังแม่ทุกอย่าง แม่บอกให้ลูกคุกเข่าลงซะ เจสันก็ได้ยอมคุกเข่าลงตามคำสั่งของเธอ จากนั้นเธอก็กำลังจะใช้มีดมาเชเต้เงื้อมมือที่จะฟันเขา เขาจึงเหลือบไปเห็นหัวแม่ของเขา แล้วคิดว่า เอ้า นี่มึงตัวปลอมนี่ ก่อนที่เขาจะใช้อีจิกบล็อก damage ไว้ได้ แล้วสลัดมีดหลุดออกจากมือเธอ เจสันก็ได้ใช้อีจิกฟันขาเธอจนบาดเจ็บสาหัส ในขณะที่เธอกำลังพลาดท่า พอก็ได้มาล็อกตัวเจสันเอาไว้ แล้วได้ต่อสู้กัน จินนี่จึงรีบหยิบมีดนั้นขึ้นมา แล้วฟันไปที่ตัวของเจสัน ซึ่งดูเหมือนว่าเจสันก็ได้ตายคาที่ทันที แต่จริงๆไม่ใช่ จินนี่จึงเปิดหน้าผ้าคลุมนั้นออก ก่อนที่ทั้งคู่จะอุทานออกมาว่า fucking shit จากนั้นพอก็ได้อุ้มเธอกลับบ้านเพื่อไปรักษาแผล พวกเขาก็รวบรวมสติกับสิ่งที่เกิดขึ้น พอบอกกับเธอว่าทุกอย่างมันจบลงแล้ว ระหว่างนั้นมันก็ได้มีเสียงดังขึ้นที่หน้าประตู พอจึงเดินไปเปิดประตูอย่างระมัดระวัง และพวกเขาก็ได้พบว่ามันก็คือเมอร์ฟี่หมาของเทอร์รี่นั่นเอง ซึ่งมันก็ไปแอบเล่นซนที่ไหนมาก็ไม่รู้ พวกเขาก็ดีใจแล้วเรียกมันให้เข้ามาหา แล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดมันก็ได้เกิดขึ้น เจสันได้พุ่งทะลุตัวออกมาจากหน้าต่างและล็อกตัวเธอไว้ พวกมึงบูลลี่หน้ากูเหรอ อย่า เช้าวันรุ่งขึ้น จินนี่ฟื้นตื่นขึ้นมาบนรถเข็นพยาบาล เธอถามกับทุกคนว่าพออยู่ที่ไหน พออยู่ที่ไหน ซึ่งมันก็ไม่มีใครทราบถึงชะตากรรมของเขา แล้วมันก็อาจที่จะเป็นไปได้ที่เขายังมีชีวิตอยู่ แต่หายตัวไปอย่างลึกลับ หรือเสียชีวิตไปแล้วก็ได้ เพียงแค่ยังหาศพไม่เจอ หลังจากเหตุการณ์เมื่อคืนที่เขาได้ช่วยชีวิตเธอไว้ ภาพก็ได้ตัดกลับมาที่กระท่อมของเจสัน ตรงจุดที่หัวแม่ของเขายังตั้งตระหง่านอยู่ที่เดิม และเรื่องราวทั้งหมดมันก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ คุณมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้ ก็ช่วยคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้านล่าง เพราะผมอ่านทุกคอมเมนต์ ช่วงบ่นท้ายคลิป ผมขอมาบ่นอะไรท้ายคลิปสักหน่อยก็แล้วกัน ผมเห็นหลายคนหลายคอมเมนต์บอกกับผมว่าทำไมช่องพี่สปอยอะไรก็ไม่รู้ ทำไมช่องพี่ทำอะไรถึงไม่เหมือนชาวบ้าน ผมถามหน่อยเถอะทำไมผมจะต้องเหมือนคนอื่นด้วยล่ะ แล้วคนอื่นจะต้องมาเหมือนผมด้วย มันช่างน่าชะงนนะ อย่างเช่น2บวก2เป็น4 แต่ถ้าคนส่วนใหญ่บอกว่า2บวก2เป็น6 คุณก็จะเริ่มคล้อยตามกัน ที่ผมอยากจะบอกก็คือ อะไรที่มันเป็น pattern เดียวกันน่ะ บางคนก็คิดว่า หรือคนส่วนใหญ่อะนะ ก็จะคิดว่ามันควรที่จะเป็นแบบนั้นกันไปหมด ผมอยากให้คุณลองเปิดใจให้ช่องผม ซึ่งเร็วๆนี้ เดี๋ยวผมก็จะมีรายการใหม่มาให้กับทุกๆคน แล้วสมาชิก <laughs> แล้วสมาชิก 3,000 ล้านคนในช่องของผมได้เซอร์ไพรส์กันครับ โอเค ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เอาไว้ให้ดีๆด้วยแล้วกัน